ราเมศ รัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็พูดถึงเรื่องที่นายกเศรษฐาเนี่ยได้ให้ความเห็นเอาไว้แล้วก็บอกว่านายเศรษฐา จะบอกว่าไม่ทราบรายละเอียดคงไม่ได้เป็นถึงผู้บริหารสูงสุดเรื่องสำคัญของคนสำคัญของนายกประชาชนดูออกว่านายกรู้ทุกเรื่องก็ต้องตั้งคำถามว่าทั้งหมดเป็นไปตามหลักกฎหมายหรือเป็นไปตามหลักการเลือกปฏิบัตินะคะแล้วก็ยังพูดในตอนท้ายด้วยว่าส่วนนายกจะตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษาหรือไม่เป็นเรื่องของนายกเพราะเชื่อว่าไม่ว่าคุณทักษิณจะอยู่ในสถานะใดเป็นผู้ต้องขังที่ได้รับการพักโทษหรือผู้ที่เคยต้องคำพิพากษามาหลายคดีก็ไม่มีผลเพราะที่มาของนายกทุกคนนี้ทุกคนทราบดีว่ามีความสัมพันธ์เชื่อมโยงสอดคล้องกันอย่างปฏิเสธไม่ได้แล้วก็บอกว่านายกเป็นคนมีระเบียบวินัยยิ่งกว่าทหารซ้ายหันขวาหันทำได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้ว
อุ๊ย
อันนี้ฟัง
ต้องอุ๊ยอยู่นะเนี่ย
ถ้าฟังผ่านๆเนี่ยลักษณะคล้ายว่าจะชม
มัน อืมแต่ก็
ว่ามีวินัย
แต่ก็แปลกๆ
แต่เพราะ ถ้าไปตีความ ในระหว่างบรรทัดเนี่ยมันเหมือนจะไม่ได้ตรงในความหมายซะทีเดียว
เหมือนกับคอยรับฟังคำสั่งจากใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับเรื่องการ
อืม
กลับไป อยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
ค่ะ
หลังจากได้รับการพักโทษของนายทักษิณเนี่ยนะครับนายวราวุธศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เหมือนกันก็บอกว่าแสดงความยินดีกับครอบครัวชินวัตรที่ได้บุคคลอันเป็นที่รักกลับเข้าสู่อ้อมกอด ในทีเนี้ย นักข่าวก็เลยถามว่าแล้วมันจะมีแรงกระเพื่อมอะไรทางการเมืองไหมคุณวราวุธบอกว่าคงไม่ต่างอะไรกันมากอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่โรงพยาบาลที่ผ่านมาทุกคนก็เห็นแล้วนี่ว่าทางรัฐบาลก็ทำงานกันได้ตามปกติ ส่วนเรื่องทิศทางของทางการเมืองที่อาจจะมีการเขย่าหรือว่าปรับครม.ที่มันมีกระแสข่าวโหมๆกันมาก่อนหน้านี้คุณวราวุธก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติรัฐบาลอยู่กันมา ห้าหก เดือนละ แต่ว่าต้องดูก่อนว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลจะมีนโยบายอย่างไรลองฟังเพิ่มเติมดูฮะ
เบื้องต้นคงต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวชินวัตรก่อนนะครับที่ท่านได้บุคคลนั้นเป็นที่รักนะครับได้กลับมาสู่อ้อมกอดของท่านอันนี้เป็นเรื่องปกติที่ผมเชื่อว่าครอบครัวใดเมื่อได้มีคนนั้นเป็นที่รักสามารถกลับมาสู่ครอบครัวสู่อ้อมกอดของพวกเราได้คงจะมีความดีใจนะครับก็ต้องขอแสดงความดีใจเป็นเบื้องต้นประเด็นต่อมาเรื่องแรงกระเพื่อมทางการเมืองผมคิดว่าก็คงจะไม่ได้ต่างอะไรมากนะครับอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่โรงพยาบาลนะครับก็มันก็ที่ผ่านมานะครับเราก็เห็นแล้วว่าทางรัฐบาลก็ทำงานไปตามปกตินะครับทางที่ผมเห็นก็ไม่ได้มีการเข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรกับทางของท่านทักษิณที่ทำงานอยู่นะครับของรัฐบาลที่ทำงานอยู่ดังนั้นเมื่อท่านย้ายจากโรงพยาบาลนะครับกลับไปอยู่ที่บ้านก็คงจะไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรมากก็คงจะเหมือนเดิมรัฐบาลก็ยังทำงานเหมือนเดิมเพราะก็ยังมีปัญหาของประเทศชาติอย่างเช่นคุณลุงที่เอามาม่าแช่น้ำก็ยังมีเหมือนเดิมดังนั้นจะอะไรก็แล้วแต่ ปัญหานะครับมันยังอยู่เราก็ต้องแก้ปัญหากันต่อไปนะครับ
และทิศทางทางการเมืองต่อไปเนี่ยค่ะ จะมีการเขย่าหรือว่าเปลี่ยนแปลงตำแหน่งครมและรัฐมนตรีไหมคะเพราะว่ากระแสข่าวมาไม่หยุดเนี่ยค่ะ
เป็นเรื่องปกตินะครับอยู่กันมาได้พักหนึ่งแล้วนะครับ ห้าหก เดือนแล้วนะครับ แต่ว่าคงต้องดูทางพรรคแกนนำนะครับก็คือพรรคเพื่อไทยว่าจะมีนโยบายอย่างไรชาติไทยพัฒนาเรามีแค่สิบคนนะครับก็คงจะไม่ได้ไป เรียกว่าเราก็ตามสถานการณ์ไปนะครับแล้วก็จะทำอะไรยังไงผมเชื่อว่าทางพรรคเพื่อไทยก็คงจะมีการส่งข่าวกันมาซึ่งในขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีวี่แววหรือว่ามีสัญญาณส่งมาว่าจะมีการปรับครม.นะครับ
นะคะส่วนอีกคนนึงนะคะที่บอกว่ากรณีนายทักษิณเนี่ยได้รับการพักโทษก็คงไม่ส่งผลอะไรที่จะกระทบกับรัฐบาลก็คือนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะคะเพราะว่าเออมีคนพูดเยอะว่าอุ้ยเดี๋ยวแบบเออทักษิณกลับมาได้รับการพักโทษจะกระทบอะไรไหมก็บอกไม่กระทบหรอกเพราะว่ากรณีนี้นะคะการพักโทษเนี่ยก็เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายโดยปกติอยู่แล้วแต่ว่าทีนี้บางคนเนี่ยนะคะพูดไปไกลถึงกับว่าจะเข้าสู่ภาวะการมีนายกสองคน นายอนุสรณ์บอกว่าแม่อันนี้อาจจะเป็นการจุดพลุแบบหวังลมๆแล้งๆว่าอย่างนี้นะคะเพราะว่าวันนี้ประเทศชาติบอบช้ำมามากพอแล้วจากนี้ไปขอรัฐบาลนายเศรษฐาได้ทำงานเต็มที่นายทักษิณได้รับการพักโทษก็กลับบ้านอยู่ตามระเบียบราชทัณฑ์ไม่ได้มีสถานะนายกอีกคนแต่อย่างใดและมั่นใจไม่มีแรงกระเพื่อมใดๆกระทบรัฐบาลนะคะแล้วก็ย้ำว่ามั่นใจว่าตลอดอายุรัฐบาลสี่ปีเนี่ยจะเดินหน้าประเทศในทุกมิติไม่ควรเอาสถานการณ์การพักโทษของนายทักษิณมาเกี่ยวข้องกับทุกกรณีนะคะที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล